มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ กินง่ายๆ บ่ยุ่งบ่ยาก บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องครับ ผัดผักชูรสแซ่บๆ น้ำมันหอยพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องครับ โอ้ย ใส่ถาดมาปานจังหันข่อยก็ได้ <laughs> อันนี้ก็กระเพาะปลาน้ำแดงพี่น้องครับ ได้มาจากตลาดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องครับ มากินข้าวนำกัน พริกผงปลาร้าครับ กินง่ายๆ พี่น้อง ข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้องครับ ไผบ่ได้กินข้าวมากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่ผัดผักชูรส บางผู้บางท่านก็มักเอาไปนึ่งใส่ปลาลวกกินกับป่นครับ นี่น้อยหน่าพี่น้องครับ อันนี้ปลูกเอง สุกหลายหลายเอามาบ่ม สุกคาต้นก็มี เอามาบ่มก็มีพี่น้องครับ มีผลหมากรากไม้พร้อมข่อยก็ได้ อาหารครบห้าหมู่ อันนี้ของมักเลยพี่น้องครับ ข้าวต้ม ข้าวต้มโคนพี่น้องครับ ข้าวต้มโบราณ บางท่านก็เคยกิน บ่เคยกินก็มี บางผู้บางคนเขาว่ากิน เด็กน้อยสมัยนี้ก็กินพิซซ่าไปแล้วพี่น้องเนาะ ลืมขนมถังแตกไปละ คนโบราณโบราณเขาก็นี่แหละพี่น้องครับ เขาเฮ็ดอาหารการกินกันจังซี่ละ สำบายอกสำบายใจ หาผักสวนครัวหลังบ้าน เอาไปอยู่เอาไปกินครับพี่น้องครับ ไผบ่ได้กินข้าวก็มากินนำกันเด้อนี่ครับ ผัดน้ำมันหอย ถ้าว่าใส่เต้าเจี้ยวก็ดีครับ เต้าเจี้ยวมันบ่มี กระเทียมทุบๆ กับผัดบัดนี้ ใส่น้ำมันหอยซอส แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกัน พี่น้องป้องปายเฮาบ่มีหยังก็เอิ้นกินนำกันแหละพี่น้องครับ นี่ ผมบ่ได้หั่นนะพี่น้องครับ ผมเด็ด เด็ดเป็นยอด เป็นยอดพี่น้องครับ นี่น้ำพริกปลาร้า ปลาร้าขวดยี่ห้อนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง แต่บ่บอกยี่ห้อดอก อันนี้ก็กระเพาะปลาครับ กระเพาะปลา ซื้ออยู่ตลาดพี่น้องครับ อาหารการกินก็ง่ายๆ พี่น้อง สิกินถูกกินแพง มันก็คือกันล่ะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่ากินแพงกินของยี่ห้อ กินของในห้าง ยี่ห้อแพงๆ ยี่ห้อต่างประเทศ กินแล้วสิเหาะได้คือเทวดา <laughs> คือซูเปอร์แมนจั่งซี้ ไอรอนแมนจั่งซี้ ถ้ากินได้แล้วเหาะได้จั่งซั้นก็สิซื้อกินอยู่ ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นของแบรนด์เนมพี่น้อง มันเป็นของคนผู้ดี คนมีสตังค์เขากินกัน เฮากับบ้านนอกบ้านนาก็กินไปนะพี่น้อง กินก็แค่อิ่มนั่นล่ะพี่น้องครับ ก็บ่มีหยังหลายละ ไปชวนพี่น้องป้องปายกินข้าวนำกัน นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นยาพร้อมเด้ กินมีประโยชน์พร้อมครับ ผักชูรส ระบบการย่อย ระบบอิหยังเพิ่นว่า ขับถ่ายก็ดี คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ ชวนพี่น้องป้องปายกินข้าวนำกัน ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ไปก่อน ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ